สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัว นอกจากเราจะใส่ใจตัวเองแล้ว อยากให้ใส่ใจคนรอบๆข้างด้วยครับ ความเสี่ยงครับอาจเกิดขึ้นได้ ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็น แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือแพทย์ที่อยู่ข้างๆตัวเราอย่าง CardiacSense นะครับ เปรียบเสมือนมีหมออยู่ใกล้ๆตัวเราจะอุ่นใจกว่าไหมครับ ครับ สวัสดีครับ ผมแม็กกี้ครับ นัทกิรติครับ ถ้าเกิดใครหลายๆคนรู้จักก็คงจะรู้จักทางการแสดงครับผม ตอนนี้หลายอย่างเลยครับ เป็นทั้งประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับผม แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยนะครับผมนะ
อ๋อ
แสดงละครด้วยอะไรหลายๆคนคงติดตามกันครับผมครับ ปกติดีเลยครับ ตอนนี้ผมเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่ตลอดสม่ำเสมอด้วยครับ นาฬิกาตัวนี้แหละครับ นาฬิกาตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวผมแล้วอ่ะ ออกกำลังกายทุกอย่างแข็งแรงทุกอย่างไม่มีความเสี่ยงเลย ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นจนไปตรวจแล้วก็มีรู้เลยว่ามีภาวะสั่นไหวหรือว่า AF เนี่ยของหัวใจ ก็เลยไปพบแพทย์ พอไปพบแพทย์เสร็จแล้วแพทย์ก็เลยแนะนำให้ผมดูว่าลองใส่นาฬิกา CardiacSense ดูไหม เพราะว่ามันจะสามารถวัดได้ all the time เลย แต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันวิเศษมากเลย ก็คือมันสามารถที่จะมอนิเตอร์จากคุณหมอแล้วก็ส่งถึงเราหรือว่าเราส่งผลถึงคุณหมอก็ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนของประเทศนี้โลกนี้สามารถที่จะมอนิเตอร์และคุยกันได้กับข้อมูลที่เที่ยงตรงครับผม ตอนใช้แล้วฮะตอนแรกผมก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันต่างจากไอ้นาฬิกาสปอร์ตที่เราใช้อยู่เดิมแล้ว แต่ CardiacSense เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าคือหนึ่งเราอยู่ในกลุ่มโรคแล้วเขาเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง <laughs> แต่ยังไม่เป็นแล้วมันยังไม่ได้แบบว่าขั้นเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วเราควรมีนาฬิกาหนึ่งเนี่ยไว้ตรวจสอบค่า เราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันไม่นับออกกำลังกายด้วยนะครับอย่างเงี้ยมันจะสั่นผิวตอนไหน ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรามีนาฬิกาแล้วก็มันสามารถวัดค่า EKG หรือว่าการสั่นผิวของหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นตอนนอน หรือว่าตอนเราทำงานหรือตอนเราเดินอยู่ แม้กระทั่งกินข้าวหรือใช้ชีวิตปกติธรรมดา มันอาจจะสั่นผิวขึ้นมาก็ได้ แล้วค่าเนี่ยมันส่งผลไปให้คุณหมอ และคุณหมอก็สามารถที่ส่งผลหรือว่ามันจะส่งการเตือนมาถึงเราได้ เราก็จะได้รู้ว่าทันทีเลยว่าผิดปกติแล้ว ก็เลยเริ่มนะครับสนใจว่าเฮ้ยมันดีว่ะ มันวัดได้ real time เลย มันสามารถที่จะแบบว่าตอบโจทย์แล้วได้ว่าเฮ้ยนาฬิกาอันเนี้ยมันเป็นเหมือนคุณหมอใกล้ๆตัวของเรา ส่วน CardiacSense นะฮะนาฬิกาตัวนี้มาช่วยในการรักษาผมก็คือผมได้มีการวางแผนกับคุณหมอ 1 คุณหมอเห็นข้อมูลจริงแล้วว่าก่อนนอนเต้นขนาดนี้นะ พอตื่นนอนแล้วเต้นขนาดนี้นะและระหว่างใช้ชีวิตประจำวันเต้นขนาดนี้นะเขาจะวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำพอมีนาฬิกาตัวนี้อยู่อ่ะมันเหมือนมีมอนิเตอร์ที่วัดคุณอยู่เลยว่าคุณจะรักษาในรูปแบบไหน แล้วผมบอกเลยว่า range ของ AF ในความเสี่ยงที่ผมเป็นเนี่ยไม่เท่ากันแต่ละคน บางคนก็เต้นตุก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 แต่ของผมเนี่ยคุณหมอชี้เลยว่าอ๋อสงสัยมีอาการนอน อะไรหยุดหายใจตอนขณะหลับมันเกิดจากประเด็นนี้ก็ได้ภาพนี้ฮะอาจจะไม่เป็นประเด็นที่แบบว่าหัวใจเต้นแรงๆเหมือนคนอื่นมันก็คือแตกต่างกันไปซึ่ง CardiacSense เนี่ยสามารถที่จะมอนิเตอร์ให้เราแล้วก็วัดผลให้เราอย่างแม่นยำครับ อย่างแรกเลยผมอยากให้มองแบบนี้ครับนาฬิกาในบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะมากหลายแบรนด์มากแต่จะมีสักกี่แบรนด์ที่อย่างที่ผมบอกอะเป็นเหมือนหมอข้างๆกายเราและที่สำคัญอย่างที่ผมรู้อีกว่าเนี่ยไอ้ข้อมูลเนี่ยมันมอนิเตอร์ถึงคุณหมอโดยตรงคุณหมอสามารถเปิดเมลแล้วก็เช็คดูเลยว่าเฮ้ยอันนี้อันตรายแล้วนะอันนี้เต้นผิดปกติแต่อยู่ในระหว่างการรักษาฉะนั้นแล้วหรือคนบางคนเปรียบเสมือนผมฟังดีๆนะฮะเปรียบเสมือนผมคืออะไรเมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นแต่พอมาใส่นาฬิกาเราหลอกความจริงไม่ได้อะ <laughs> ว่าเราเป็น AF อะบางคนก็แบบเฮ้ยฉันกินเขาเรียกอะไรเครื่องดื่มชูกำลังมาหรือว่ากาแฟมามันคงเต้นแบบปกติมั้งเหมือนกันผมก็เคยหลอกตัวเองเหมือนกันแต่พอมาใส่ตรงนี้ปุ๊บค่ามันวัดออกมามีคนพยักหน้าค่ะพี่แม็กเป็นค่ะ <laughs> พี่แม็กอย่าหลอกตัวเองฉะนั้นเราจะได้อยู่ในกระบวนการรักษาความเสี่ยงที่มันมากมันอาจจะน้อยลงคุณไม่ต้องเสี่ยงหมอเขามีวิธีการที่จะรักษาเราในขั้นตอนต่อไปให้เราหายได้อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไป reset หัวใจมันก็จะหายแล้วแล้วกลับมาเป็นออกกำลังกายได้เป็นปกติหรือภาพไหมฮะครับผม อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะฮะอย่างที่บอกเลยว่ามันเหมือนเป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจฮะ <laughs> ไม่มีได้ไหมมียี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นนาฬิกาวิ่งอื่นได้ไหมแต่มันไม่ตอบโจทย์อะสิยุคนี้ในปัจจุบันนี้โลกเราเปลี่ยนไปมากโรคนะเราก็เยอะมากขึ้นด้วยเราไม่รู้หรอกว่าโรคที่มันซอยๆเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่เยอะมากฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอะเรามีไอ้เครื่องที่มันวัดนะฮะอยู่ข้างๆตัวเราเราอุ่นใจกว่าเราไม่ต้องมองถึงตัวเองก็ได้ครับอุ้ยเราผมแข็งแรงนี่เฮ้ยผมยังแบบว่าเฮ้ยออกกำลังกายอยู่มองถึงคุณพ่อคุณแม่เราวันนึงเขาจะลุกขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ยอะไรเงี้ยการเต้นหัวใจเขาผิดเปลี่ยนไปแล้วฉะนั้นแล้วถ้ามีอันเนี้ยซื้อไว้ให้คนกับคนที่เรารักซื้อไว้ให้กับตัวเราที่เรามีความเสี่ยงหรือแม้กระทั่งลูกเราที่แบบว่าโอ้เขาเกิดมาทำไมเขาเป็นโรคนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถมอนิเตอร์และแก้ไขปัญหาแล้วก็รักษาได้ทันท่วงทีครับ ต้องบอกก่อนว่านาฬิกา CardiacSense ตัวเนี้ยนะครับหลายๆคนถ้าเกิดเราวัดเนี่ยผลเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเป็นประเด็นที่มันนานกว่าสมาร์ทวอทช์ทั่วๆไปเพราะบางอันเนี่ย30 วิก็สามารถวัดเรียบร้อยแล้วรู้ผลแล้วแต่ผมกำลังบอกว่าอันเนี้ยมันอาจจะนานสักหน่อยนะ200 กว่าวินาทีแต่อย่าลืมนะครับการที่วัดนานกว่าเนี่ยมันจะสามารถทำให้รู้ผลข้อมูลได้ละเอียดมากกว่าอย่างเช่นบอกว่าอ้าวถ้าหมอถามว่าเต้นนานขนาดไหนแล้วช่วงจังหวะมันเป็นยังไงเราจะตอบได้แค่30 นาทีหรือว่าจะเอา210 นาทีมันสามารถที่จะได้ละเอียดได้มากกว่าเพราะผมกำลังจะบอกว่าโรคนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีโรคเยอะมากมายคำว่าโรคหัวใจเนี่ยมันซอยแบ่งเป็นโอ้โหเพียบเลยหัวใจไม่ได้นะหัวใจอุดอะไรนะลิ่มเลือดอุดตันหัวใจนี่แต่ของผมบอกเลยว่า มันรักษาได้หนึ่งแหละมันมี CardiacSense ตัวนี้อยู่นาฬิกาตัวนี้อยู่ 2 ก็คืออย่างที่บอกว่าเรามีข้อมูลที่ตัวนี้ส่งไป มันบอกเลยว่าเราไม่ได้เป็นอะไรที่มันน่ากลัวเลยใจเย็นๆ calm down คุณใจเย็นๆนะฮะเพราะหมอเขาบอกเลยว่าโรคที่บอกหัวใจสั่นพลิ้วของผมเนี่ยมันสามารถไป reset ได้เนี่ยผมก็รู้มาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไป reset ปุ๊บแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่อันอื่นถ้าเกิดมันรู้ผลเฮ้ยมันแตกนะมันมีลิ่มเลือดอุดตันหรือมันจะเป็นหัวใจที่มันแบบขาดเลือดหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะรู้ผลได้ใน 200 กว่าวินาที ก็นาฬิกาที่ผมเจอในตามท้องตลาดไม่เป็นสมาร์ทวอชนะฮะสามารถวัดได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณสักช่วงเวลาหนึ่งแต่ของเรานะฮะ CardiacSense สามารถวัดได้ประมาณ 200 กว่าวินาทีเนี่ยอย่างที่บอกอะสั้นนะครับการวัดได้สั้นกับการวัดที่ยาวๆเนี่ยการวัดที่ยาวๆเนี่ย CardiacSense สามารถรู้ผลข้อมูลได้ครอบคลุมมากกว่า ฉะนั้นคุณเป็นช่วงจังหวะไหนเต้นพลิ้วจังหวะไหน มันสามารถที่จะรู้ได้เยอะๆดีกว่าสั้นๆถูกต้องไหมครับนั่นเลยกลายเป็นข้อดีของนาฬิกาของ CardiacSense ครับ